ผ่านน้ำเนี้ยผ่านน้ำเนี้ย
โอ้มัน
ผ่านน้ำเนี้ย
จะเข้าป่าแล้วครับ
อุ้ย
เจอตัวมันแล้วหงายท้องมาแล้ว
อุ้มถ่ายมาทางนี้เลยอุ้ม ปลา
ผ่านน้ำเนี้ย
ปลาอะไรครับ
คือในวิดีโอที่เขาเห็นคลิปนี่ไหม
ปลาหมอยักษ์โอ้ย
โฆษณาเงียบ้านกูนะ
เบอร์ 3,000 4 3,000ครับ4 3,000
ไม่ต่ำกว่าว่ากว่าเปลี่ยนไม่ต่ำกว่า
ไม่ต่ำกว่า2 ขีด ดูจาก action ได้
มึงกับคันเบอร์อย่างว่าไปเพียง
โอ้โหคัน weight 30นะครับเนี่ยไม่อยู่ครับไม่อยู่
โฆษณาไหม
เปิดอันนี้นะหน้าใต้เขาเบิ้งน้ำนะเฮ้ย สร้างความน่าเชื่อถือนะ
เห็นหน้ามันก็บ่เชื่อถือไปในดอกหน้าคือโจร
ไม่รู้ว่าจะมาง่ายหรือเปล่า
เล่นไปก่อน
เขาไม่ยอมครับเขาไม่ยอม
โอ้ปลานี่เลย
ไม่ปลาดุกปลาสวาย
ยังครับยัง
ไม่เห็นหัวเลย
ไม่เห็นตัวเลย
หัวไม่ขึ้นเลย ติดหางซะ ติดหางอีกปลาวะ
โอ้อย่าว่าตัวตีหาง
เล่นไปก่อนนะไม่เล่นไปก่อนนะ เปิดไฟทางไฟไหม
ไปบอกอย่าเพิ่งบอกมันได้ก่อนทีนี้
เคยกคันนี้เลยเค
สิบ่ได้ ตัวอย่างนี้อนาคอนด้าครับอนาคอนด้าไม่เขาวะ
โอ้ยปลาบึกสวายประมาณสัก5 กิโล สวยสวย เดี๋ยวเล่นไปก่อนนะเว้ย
ลงไปข้างล่างลงข้างล่างเลย
นานอีกนานอีกนาน
ลงไปข้างล่างเลยลงไปข้างล่าง
ทายเอาน้ำนี่ได้ไหมทายมอง น้ำอ่ะที่ปลานั่นน่ะ
อีกนานอีกนานจ้า
ไม่
อีกนานอีกนาน
เออ ไม่ มาแล้ว
เต็มเงี้ยงครับ
จะมีลงไปนี่ได้บ่นี่ ฮะ
ไม่มั่นนะ
ลงไปอย่างนี้ไหมนี่ไหมนี่ไหม
ไม่เป็นไรไปเลยผมรอนี่ลากมาเรื่อย
มันนี่เขาบ่สวิงน้อยๆนึง โอ้มันติดอันนี้อยู่มันนี่เขาบ่ล่ะจุเม็ด
เข้าหัวเลยเช่ เข้าหัวเข้าหัว
ว่าแล้วว่า
เดี๋ยว นี่หัวมันน่ะเช่
ยัง
ไม่มันหนักไอ้เนี่ยมันหนักสวะ ไม่ได้หนักปลาเลย
นี่ตัวล่างมามึงนี่จ้านี่กูสิสูบไว้นี่เอามามาเจ๊
ลงไปโทรศัพท์มึงเอาออกยัง
นี่แม่มันมองนี่แม่มอง นี่แม่
ไม่ต้องเอาสวะออกก่อน
โอ้ยมันสิหลุดเช่
ตักหัวมันเลยเช่ เนี่ยหัวมัน
แต่หัวมันสิเข้าบ่ได้แล้วนั่นน่ะ
หงายท้องแล้วดิ
โอ้ยมันค่านี่อยู่ป่ะจ้า
จ้ามึงลงไปดึงหางเลย ลงไปทางนู้นตรงนู้นตรงนู้นถอยอุ้ม
นี่แม่มองบันไดนี่แม่หามองบันไดลงนี่แม่
มันหนักสวะไม่ใช่อะไรหรอกมันหนักสวะ
เออมาตรงบันไดนี่จ้ะ
เออไป
กูยังว่ามาตรงบันไดนี่แม่กูบอกอยู่นี่
มึงลงไปบันไดมา
เพราะอะไรลงไปนะ
ไปดิใช้
ใช่ลงง่ายๆลงง่าย
เอานี่ออกก่อนนี่เช่อย่าเพิ่งติงเดี๋ยวเอานี่ออกก่อนนี่เพราะสมันสุกหัวว่าเขา
ถือไปทางนู้นไปทางนู้น
เอานี่ออกก่อนนี่ เอานี่ไหมมันเนี่ยในมือนี่ไหม ยิบบอกไหม
ดูไหม ไอ้ยา
นี่โอ้สุดยอดครับ เอา ไปมาวินครับ
กูหนักสวะเดี๋ยวมันจะขาดเทปวดสวะหน่อยปวดสวะก่อนสวะนู่นสวะนู่นข้างล่างข้างล่าง ลงไปเลย
มาแล้วครับมาแล้ว
โอ้โหบิ๊กไวครับ
สุดยอด
แม่งนักสวะเขาป้า
โดนอยู่เสื้อดำ
เออลืมไป
ต้องรีบขึ้นแล้ว
ถึงเงี้ยงครับ
ไม่ โอ้วะ
โฆษณา